สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่องนายดกอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับเราจะพามาอัปเดตความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนกรุงเทพโคราช ในช่วงสถานีรังสิตไปจนถึงสถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับ สำหรับในคลิปนี้จะมีความคืบหน้าแตกต่างจาก อัปเดตในเดือนสิงหาคมปี 2565 ที่ช่องนายดกเคยถ่ายเอาไว้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ในช่วงของรังสิตไปจนถึงนวนครก็จะ เป็นส่วนหนึ่งของสัญญาที่ 4-2 ช่วงดอนเมืองถึงนวนครนะครับ ในส่วนของช่วงดอนเมืองจนถึงสถานีรังสิต เราไม่ได้ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เพราะเนื่องจากว่า รถไฟขบวนนี้วิ่งบนทางเดียวกับรถไฟฟ้าสายสีแดงในปัจจุบันแล้ว เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้เห็นทัศนวิสัยรวมทั้งความคืบหน้าในการก่อสร้าง ในโครงการรถไฟความเร็วสูงในช่วงนี้มากนักนะครับ เราก็เลยขอข้ามไป ถ่ายที่สถานีรังสิตจนถึงป้ายหยุดรถนวนครก่อนนะครับ สังเกตได้ว่า ตั้งแต่ออกจากสถานีรังสิตมาแล้วเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเกี่ยวกับการก่อสร้างในช่วงนี้มากนักนะครับ จะมีก็เพียงแต่ ทางผู้รับเหมาเอาเครื่องจักรหนักมาลงเพื่อเตรียมความพร้อมในการก่อสร้าง แล้วก็เคลียร์พื้นที่รอบๆนะครับ สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนสัญญาที่ 4-2 นั้นดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชนครับผม ในส่วนนี้เราจะข้ามไปยังป้ายหยุดรถนวนครเลยนะครับ สำหรับป้ายหยุดรถนวนครก็เป็นจุดสิ้นสุดของสัญญาที่ 4-2 ช่วงดอนเมืองถึงนวนครนะครับ และก็เป็นจุดเริ่มต้นของสัญญาที่ 4-3 ช่วงนวนครบ้านโพนะครับ สำหรับในช่วงนวนครจนถึงบ้านโพนี้เราจะอัปเดตกันถึง 2 สัญญาด้วยกัน นั่นก็คือสัญญาที่ 4-3 และสัญญาที่ 4-4 สำหรับสัญญาที่ 4-3 ก็คือการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงช่วงนวนครถึงบ้านโพครับและสัญญาที่ 4-4 ก็คือโครงการก่อสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟความเร็วสูง ไทยจีนกรุงเทพโคราชสายนี้นั่นเองครับ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีเชียงรากน้อยแล้วนะครับสำหรับสถานีเชียงรากน้อยบริเวณใกล้เคียงก็จะเป็นโครงการก่อสร้างสัญญาที่ 4-4 โครงการก่อสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟความเร็วสูงในสายดังกล่าว นั่นเองครับผม สำหรับสัญญาที่ 4-4 นี้ จะดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนนะครับ ก็จะมีความคืบหน้าเพียงเล็กน้อยก็จะมีการเอาเครื่องจักรหนักมาวาง เช่นเดียวกับสัญญาก่อนหน้านี้และก็มีการตั้งแคมป์คนงาน และก็สัญญาที่ 4-3 ดำเนินการก่อสร้างโดยกิจการร่วมค้า CS NWR AS ซึ่งประกอบไปด้วยบริษัท China Construction Engineering Corporation จำกัดบริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชน และบริษัท AS Associate Engineering 1994 จำกัดนะครับ โดยในช่วงนี้ก็จะมีขั้นตอนและการวางรากฐานที่เป็นส่วนหนึ่งของตอม่อรถไฟความเร็วสูงแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีการขึ้นแบบหล่อเสาตอม่อนะครับก็จะมีการผูกเหล็กเพื่อเตรียมไว้สำหรับการ ขึ้นตอม่อในลำดับถัดไปครับผม สำหรับบริเวณนี้ก็จะมีการ เตรียมวาง segment เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าว มีการหล่อตอม่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็จะมีการลอง วาง segment เป็น ในช่วงสั้นๆแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะมีการหล่อตอม่อไว้เตรียมวาง segment ในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ หลายต้นนะครับ เป็นที่มาที่มีการขึ้นตอม่อทางวิ่งเป็นที่เรียบร้อย พอผ่านช่วงที่เขาหล่อตอหม้อไปได้สักพักแล้ว ก็จะเป็นฐานรากที่เตรียมผูกเหล็กเส้นไว้สำหรับการหล่อตอหม้อในขั้นตอนต่อไปก็จะมีภาพประมาณนี้ครับผมสำหรับบริเวณนี้ก็จะมีความคืบหน้าเพียงเล็กน้อยแต่ก็มีความคืบหน้ามากกว่าช่วงดอนเมืองไปจนถึงนวนครครับผม บริเวณนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทางโครงการก็เริ่มวางรากฐานหรือเสาเข็มแบบเจาะนั่นเองครับ เพื่อที่จะเตรียมไว้สำหรับการขึ้นตอหม้อในขั้นตอนถัดไป ก็จะมีเครื่องจักรหนักหลายตัว เตรียมเจาะเสาเข็มเพื่อก่อสร้างตอหม้อรถไฟความเร็วสูงต่อไปครับ และในบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่เตรียมไว้เพื่อที่จะทำฐานรากของรถไฟความเร็วสูง ต่อไปในภายภาคหน้านั่นเองก็จะมีการเคลียร์พื้นที่ประมาณนี้หลายกิโลเมตรเลยล่ะครับ สำหรับช่วงก่อนเข้าสถานีบางปะอิน ตัวโครงการรถไฟความเร็วสูงจะอยู่ทางด้านขวามือของรถไฟขบวนนี้นะครับ หรือสำหรับเที่ยว ที่มาจากกรุงเทพทั้งหัวลำโพงและกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเอง สำหรับในช่วงนี้ก็จะมีความคืบหน้าบางส่วนโดยมีการเอาเครื่องจักรหนักมาวางแล้วครับ และเตรียมเจาะเสาเข็มเพื่อเตรียมตัวที่จะขึ้น ฐานรากในการ สร้างตอหม้อของรถไฟความเร็วสูงในลำดับถัดไปนะครับ แต่ก็มีเครื่องจักรทำงานกันเป็นหย่อมๆเป็นบางช่วง ที่เหลือก็คือเตรียมเคลียร์พื้นที่เตรียมไว้สำหรับการก่อสร้างนะครับผม ระหว่างถ่ายก็มีรถไฟสวนมาด้วยนะครับ ก็เป็นขบวน 234 จากสุรินทร์มุ่งหน้าหัวลำโพงครับผม และตอนนี้เรากำลังเข้าสู่สถานีบางปะอินแล้วนะครับ เราก็ถึงสถานีบางปะอินแล้วนะครับผม พอมองไปรอบๆสถานีบางปะอินเป็นพื้นที่การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะมีการเคลียร์พื้นที่ไว้ก่อน แต่ก็ยังไม่มีเครื่องจักรมาดำเนินการก่อสร้างในบริเวณนี้นะครับ พอออกจากสถานีบางปะอินไปแล้วในช่วงนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรมากเสียจาก มีการเคลียร์พื้นที่และก็เตรียมสิ่งก่อสร้างชั่วคราวเพื่อใช้ในการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นสะพานเบา หรืออะไรอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างนะครับ ตอนนี้เราก็เลยสถานีบ้านโพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสถานีบ้านโพก็เป็นจุดสิ้นสุดสัญญาที่ 4-3 นวนครบ้านโพ และก็เป็นจุดเริ่มต้นของสัญญาที่ 4-5 บ้านโพผักแก้วครับสำหรับในช่วงสัญญาที่ 4-5 ดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนครับผม สำหรับในช่วงนี้ก็จะมีความคืบหน้าหลังจากที่ออกจากสถานีบ้านโพมาสักระยะหนึ่ง ก็คือจะมีการเตรียมขึ้นตอหม้อวาง ฐานรากการวางเหล็กเส้นเพื่อขึ้นตอหม้อและก็หล่อเสาเข็มฐานรากของรถไฟความเร็วสูงในสายนี้ต่อไป แต่ก็มีเครื่องจักรหนักทำงานเป็นหย่อมๆเป็นบางช่วง แต่สังเกตได้ว่าก็จะมีการ วางเสาและฐานรากเตรียมตัวที่จะขึ้นตอหม้อในลำดับถัดไปสำหรับในช่วงนี้นะครับ ก็จะมีตอม่อบางส่วน ที่กำลังวางรากฐานเพื่อที่จะเตรียมตัวขึ้นตอม่อในลำดับถัดไปนะครับ และบริเวณนี้ก็จะมีการ ผูกเหล็กเส้นเพื่อที่จะเตรียมขึ้นตอม่อของรถไฟความเร็วสูงในสัญญาที่ 4-5 ครับผม อีกประเดี๋ยวหนึ่งแล้วเราก็กำลังเข้าสู่สถานีอยุธยานะครับ สังเกตได้ว่าช่วงนี้มีการขึ้นตอม่ออยู่หลายต้นเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตความคืบหน้าของรถไฟความเร็วสูงในคลิปนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าที่ผ่านมา มีการขึ้นตอม่อไปหลายต้นแล้วเหมือนกัน แต่จะถึงไม่ยาวมาก แต่ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีเลยทีเดียว และในขณะนี้เรากำลังจะเข้าสู่สถานีอยุธยาแล้วนะครับ ในบริเวณใกล้เคียงของสถานีรถไฟอยุธยาในปัจจุบัน เป็นสถานีรถไฟความเร็วสูงสถานีอยุธยานะครับ ซึ่งในปัจจุบันก็ต้องรอคณะกรรมการว่าด้วยอนุสัญญาเกี่ยวกับมรดกโลกพื้นที่ของอยุธยาก่อนนะครับ ว่าในพื้นที่นี้จะมีการดำเนินการและการก่อสร้าง เกี่ยวกับสถานีนี้ ยังไงบ้าง ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผม และแล้วตอนนี้เราก็ถึงสถานีพระแก้วนะครับสำหรับสถานีพระแก้วมีความสำคัญตรงที่ว่าเป็นสถานีที่เป็นจุดสิ้นสุดของสัญญาที่ 4-5 บ้านโพพระแก้วนะครับ และก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของสัญญาที่ 4-6 พระแก้วสระบุรี ด้วยนะครับ สำหรับในส่วนนี้จะดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัท Unique Engineering and Construction จำกัดมหาชน เจอรถไฟแข่งกันด้วยนะครับสำหรับรถไฟขบวนนี้เป็นขบวนรถธรรมดา 209 กรุงเทพบ้านตาคีนะครับ เป็นรถไฟสายเหนือออกเวลาไล่เลี่ยกับรถไฟที่ผมโดยสารมาเลยครับก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้แหละครับในบางช่วงที่รถไฟขบวน นี้กับอีกขบวนหนึ่งแข่งกัน โดยช่วงนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรมากนอกจากว่ามีการเคลียร์พื้นที่ เพื่อเตรียมการก่อสร้างเป็นระยะสั้นๆในช่วงสัญญาที่ 4-6 โดยจะเป็นการเคลียร์พื้นที่บางส่วน ก่อนเข้าสถานีชุมทางบ้านภาชีในปัจจุบันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีชุมทางบ้านภาชีแล้ว และเราก็จะหยุดคลิปการอัปเดต โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนกรุงเทพโคราชในช่วงสถานีรังสิตจนถึงสถานี ชุมทางบ้านภาชีนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของนายดกในคลิปนี้นะครับ ที่เป็นคลิปอัปเดตโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงรังสิตไปจนถึงภาชีนะครับ หากท่านผู้ชมชอบ คลิปของนายดกในคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องนายดกด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาด การติดตามพัฒนาการของรถไฟความเร็วสูงในสายดังกล่าวและก็สายอื่นที่กำลังก่อสร้างต่อไปด้วยนะครับ และก็ฝาก Facebook Fanpage นายดกด้วยก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆและก็ติดตามข่าวสาร ในภายภาคหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้นายดกก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ